เมื่อโลกเปลี่ยนแปลงไปการเผยแผ่ธรรมต้องเปลี่ยนรูปแบบการสอน หลักธรรมนั้นเหมือนเดิมแต่รูปแบบการนำเสนอต้องเปลี่ยนเพื่อให้มันเข้ากับคนรุ่นใหม่แล้วก็เทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปพูดได้ง่ายว่าวัดเขาไม่ค่อยเข้าแล้วทุกคนมาอยู่ที่จอสี่เหลี่ยมกันหมดแล้วแล้วทำไมพระถึงไม่เข้าไปล่ะใช่ไหมล่ะแน่นอนเราคงไม่ได้ทั้งหมดทุกคนหรอกแต่ว่าคนที่สนใจก็มี เนี่ยคนเหล่านี้เราจะได้เหมือนกับพระพุทธเจ้าไปสอนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นชาวพุทธหมด ก็จะมีคนหลายคนที่ปฏิเสธก็ไม่ต้องไปใส่ใจ เอาคนที่ใส่ใจเอาคนที่สนใจมากกว่าเหมือนกับทีนี้เราก็ทำยังไงถึงจะทำข้อมูลดีๆลงในช่อง YouTube บ้าง คืออาตมา มีความรู้สึกนี้ว่าถ้าเราสมมุติเราจะทำรายการทีวีสักรายการหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งต้องไปซื้อเวลา แล้วต้องไปซื้อเวลาแล้วก็ต้องมีการถ่ายทำต้องมีนู่นต้องนี้ต้องมีหาสปอนเซอร์นู่นวุ่นวายและยิ่งถ้าเป็นรายการธรรมะยิ่งแล้วใหญ่เลย เขาจะจัดถ้าเป็นทีวีธรรมดาก็ตี 3เลยนะใช่ไหมล่ะไม่รู้ใครดูตี
อืมครับ
3ตี 4ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เพราะยุคปัจจุบันที่ ระบบทุนนิยมก็คือธุรกิจมาเต็มที่เขาก็ต้องเอาเงินเป็นหลักช่องไหนช่วงเวลาใดที่เป็นเงินเป็นหลักเขายัดช่วงนั้นให้ดังนั้น พูดได้ง่ายว่าทีวีไม่มีพื้นที่ให้พระเลยให้พระสงฆ์เลย แต่ก็โชคดีที่ทีวีตอนนี้ก็เริ่มด้อยลงแล้วทีนี้ใช่ไหมเริ่ม drop ลงแต่อันที่แซงจะแซงทีวีก็คือ YouTube แล้วทีวี YouTube กับทีวีคนละเวอร์ชันเลย
อืม
ทีวีเนี่ยถ้าเราจะไปทำช่องหนึ่งเราต้องไปจ่ายค่าทีวีใช่ไหมล่ะ
ครับ
เสียค่าช่องต้องไปเสียค่าเช่าเราต้องมีทีมงานตัดต่ออุ้ยพูดง่ายๆว่าแค่10 นาทีก็โอ้โหโมโหลานนะ แต่ว่า YouTube คนตรงกันข้ามเลยถ้าคุณทำแล้วมีคนติดตามชมฉันจ่ายเงินให้คุณเอาคนละเรื่องกันเลยทีนี้ วิธีคิดคนละอย่างกันใช่ไหม
ครับ
ถ้าเป็นทีวีเราต้องไปจ่ายให้เขาแต่ YouTube เขาจะจ่ายให้เราอ่ะ ใช่ไหม เอาละสิตอนนี้เอามันท้าทายในเมื่อโอกาสเปิดนี้เอาทำทีนี้ ทำก็คือ ทำช่อง YouTube ก็คือรายการท่องแดนพุทธภูมิแล้วก็ เราก็นำเสนอในประเด็นที่เราอยากนำเสนอนั่นแหละแต่ว่าการทำช่อง YouTube เนี่ย มันก็มีตัวแปรอยู่พอสมควรเนื่องจากว่า ถ้าเป็นหนังสือนะถ้าเป็นหนังสือมีหลายชนิดเช่นนิยายเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้เอาชื่อจริงหรอก
ครับ
ถ้าเป็นนิยายส่วนใหญ่ก็จะใช้นามอย่างเช่นคู่กรรมก็แต่งโดยธรรมยันตีอะไรเงี้ย ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เขาไม่ค่อยได้อ้างอิงทางวิชาการอะไรหรอกเพราะว่ามันเป็นนิยายที่เน้นเร้าอารมณ์ใช่ไหมล่ะเป็นนวนิยายก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นให้ความบันเทิงอ่ะ ช่อง YouTube ก็เหมือนกัน สังเกตว่าพระบางรูปเนี่ยท่านมีคนติดตามเยอะนะแต่ว่าท่านก็ลักษณะคล้ายนิยาย
อืม
ก็คือไม่ได้ใช้ชื่อตัวเองเลย
ครับ
บางทีอาจจะมีรูปตัวเองหรือไม่มีก็รู้แต่ว่าใช้ชื่อ ในนามแฝงอะไรเงี้ยแต่ก็คือคล้ายๆกับแต่ของอาตมาในช่อง YouTube เนี่ยหนึ่ง มีนามสถาบัน MCUKK 2ชื่อตัวเองแท้ๆแน่นอน
ครับ
3ก็คือใส่ตำแหน่งวิชาการปสรส พอมันประทับตาอย่างนี้ปุ๊บมันก็เลยเป็นตราประทับว่าเราทำเล่นๆไม่ได้แล้วนะ อะไรที่คุณทำเนี่ยมันจะต้องเป็นปรากฏการณ์ที่หลักฐานยั่งยืนอ้างอิงยืนยันได้ มันก็จะเป็นลักษณะนี้พอมันเป็นลักษณะนี้แน่นอนละกลุ่มคนใช่ไหม
ครับ
กลุ่มคนมันก็จะเป็นอีกระดับหนึ่ง พูดง่ายๆว่าเราจะทำช่องอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องดูกลุ่มคนเป็นหลัก พูดง่ายๆว่าผู้บริโภคเป้าหมายของเรา ทีนี้ถ้าเราจะทำการ์ตูนก็เด็กใช่ไหมล่ะถ้าทำเรื่องอาหารการกินหรือครอบครัวก็แม่บ้านใช่ไหมล่ะ กีฬาก็พ่อบ้านใช่ไหมล่ะ บันเทิง เป็นเพลงก็วัยรุ่นใช่ไหมมันก็จะมี step ของมันอยู่แต่ถ้าเราทำเรื่องนี้ปั๊บมันไม่ใช่วัยรุ่นแล้วล่ะมันต้องคนอายุ30หรือ40ขึ้นไป แล้วก็ต้องเป็นคนที่สนใจทางด้านนี้ด้วยมันก็เลยทำให้ช่องของเราค่อนข้างช้านิดนึง แต่ว่า ช้าก็ไม่ใช่สาระสำคัญเพราะจุดหลักของเราเราไม่ได้ทำเพื่อที่จะสร้างมูลค่าให้ เป็นเงินพูดง่ายๆว่าหาเงินในส่วนนี้ แต่ได้ก็ดีไม่ได้ดีนะไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่าเราไม่ได้ไปยึดติดในส่วนนั้น
ครับ
ถ้าเรายึดติดว่าฉันทำแล้วคนต้องดูเยอะแล้วฉันต้องได้เงินจาก YouTube ถ้ามันไม่ได้ตามแผนเราก็จะ ใจเสียใช่ไหมเราก็จะท้อเราก็ไม่อยากจะทำ ทีนี้เราต้องยกระดับใจเหนือในสิ่งเหล่านั้นเห็นทุกวันนี้อาตมาก็ทำทุกสัปดาห์สัปดาห์สัปดาห์บางทีก็มีคนดูอีก200นะไม่เป็นไรก็ดีกว่าไม่มีใครดูแต่ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆค่อยๆขึ้นแต่มันอาจจะช้าหน่อย
ครับ
นะหลวงพ่อประยุทธ์ท่านบอกว่าเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่ อย่า เขาเรียกอะไร หลวงพ่อประยุทธ์ท่านบอกว่าให้ทำได้เต็มที่ ผลส่วนผลของการกระทำเนี่ยมันจะออกมาเต็มที่หรือไม่เต็มที่ไม่เป็นประเด็น แต่ว่ากระบวนการทำนี่ให้ทำเต็มที่เต็มศักยภาพเราเลย ผลเขาออกมันเช่นจะได้รางวัลจะมีคนดูเท่าไหร่หรือคนจะยกย่องไหมไม่ใช่ประเด็น
ครับ
หลวงพ่อประยุทธ์ท่านบอกว่าอย่างนั้นงั้นเราก็ทำเหมือนกันก็คือตอนที่เราทำเราก็พยายามทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดให้ออกมาสมบูรณ์แล้วก็อย่างน้อยที่สุดมันก็จะเป็นข้อมูลให้คนได้ศึกษาอยากจะให้ทุกท่านได้ติดตามเพราะว่า ในเมื่อเราตั้งใจจะทำให้จริง เราไม่ต้องไป ใช้ความเพียรพยายามมากเหมือนคนทำ คืออาตมาเนี่ยใช้ความเพียรสูงมากกว่าจะได้ คลิปหนึ่งมาให้ดู มูลค่าของคลิปนี้ เยอะ เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ไปถ่ายทำข้างๆห้องน้ำข้างกุฏิเราใช่ไหมล่ะซึ่งจริงอาจจะไม่ต้องไปทำอะไรมากเนี่ยวนๆแถวนี้เดี๋ยวถ่ายจิ้งจกตุ๊กแกแถวนี้ก็โอเคไม่ต้องมีงบอะไรแต่ว่าคลิปทั้งหมดที่ไปนี่คือไปประเทศอินเดีย หนึ่งเดินทางจากนี้ไปสุวรรณภูมิก็หาละใช่ไหมล่ะ ถ้ามาลดค่ารถก็ 1,500 อย่างน้อยนะคนหนึ่งนะหรือประมาณ 1,700 1,800 ถ้าเครื่องก็ 3-4 พัน แล้วก็จากเมืองไทยไปอินเดียอีก ค่าเครื่องไปกลับประมาณ 15,000 แล้วก็ไปอยู่ที่นู่นเราก็มีค่าอาหารอีกค่าที่พักค่าเหมารถค่าให้รางวัลโชเฟอร์อะไรต่างๆนี้สรุปแล้ว ไปทริปหนึ่งประมาณ 3-4 แสนบาทที่จะต้องใช้ นะแล้วก็มาตัดต่อแล้วก็การตัดต่อเนี่ยอาตมาก็ไม่ได้ทำคนเดียว ลูกศิษย์ตัดต่อก็อยู่ที่วัดสาทองถึงเวลาก็ต้องเอาไปที่นู่นเพราะไม่ค่อยมีเวลา คนที่ทำปกก็ไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่ที่หนองคาย ถึงเวลาก็จะโทรศัพท์หาเขาแล้วก็ส่งสัญญาณเปิด ผ่านโปรแกรมหนึ่ง แต่ก่อนเป็น TeamViewer
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ใช้ AnyDesk
ครับ
AnyDesk จะดีกว่า
ครับ
ก็ให้เขาเชื่อมอะไรต่างๆแล้วก็ภาคภาษาอังกฤษก็อยู่มหาสารคามนั่นคนแปลพูดง่ายๆว่ากว่าจะได้คลิปมาหนึ่งเชื่อมพอสมควรเหมือนกันกว่าจะได้มาคลิปหนึ่งทีนี้สำหรับคนชมเนี่ยไม่ได้ต้องทำอะไรมากเลยแค่ดูให้เสร็จประมาณแค่13 นาทีนั่นเองใช่ไหมแค่นั้นแหละ คุณปล่อยเวลาโดยไม่ต้องคลิกไปไหนแค่14 นาทีเท่านั้นเอง แค่นั้นแหละแต่ว่าของเราเนี่ยใช้ความเพียรพยายามมากใช้ทรัพยากรมหาศาลแล้วก็กว่าที่จะได้เป็นคลิปหนึ่งต้องมีหนังสืออย่างที่ทุกท่านเห็นเนี่ยค้นคว้ามโหฬารเลยมหาศาลเลย หนังสือตำรับตำราอย่างเงี้ยคือเจมส์เฟอร์กูสัน ไปสำรวจอินเดียเขาว่ายังไง แล้วก็นายโทมัสวัตเทอร์เขาพูดถึงพระถังซัมจั๋งนี่เขาว่ายังไง แล้วก็เรื่องนี้ เนี่ยพระอี้กิงท่านไปอินเดียเนี่ยท่านเจออะไรบ้าง แล้วเรื่องนี้อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมตามรอยพระถังซัมจั๋งแล้วไปเจอแต่ละที่แต่ละแห่งว่ายังไงบ้าง ใช้ความเพียรพยายามในการสำรวจแต่ละที่เยอะมากกว่าที่จะได้มาเป็นข้อมูลให้ทุกท่านได้ชมดังนั้นท่านไม่ต้องไปทำอะไรแค่ดูเท่านั้นเองให้กำลังใจนิดหนึ่งท่านนั่นแหละเนาะขอเจริญพร
ครับ แล้วแฟนหนังสือครับสามารถติดตามหนังสืออาจารย์ได้ที่ไหนแล้วถ้าอยากซื้อไปอ่านไปค้นคว้าหรือบริจาคให้กับห้องสมุดเนี่ย จะติดต่อได้อย่างไรครับ
ก็ให้ติดต่อกันมาโดยตรงเบอร์โทรศัพท์ก็ 0852275849 0852275849 ส่วนไลน์ก็ ID ไลน์ก็คือ MN01012557M ทั้งภาษาอังกฤษทั้งหน้าหลังนี่เป็น ตัวเลข MN01012557 แล้วก็ M อีกทีหนึ่ง ก็สามารถติดต่อได้เลยหนังสือส่วนใหญ่อาตมาไม่ได้วางจำหน่ายในร้านทั่วไปจะมีที่กรุงเทพก็คือที่มหาลัยธรรมศาสตร์กับจุฬา แล้วก็เป็นมจรก็คือมจรส่วนกลางแค่3แห่ง